สวัสดีค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราทิ้งไว้1คืนนะคะ ให้นักเรียนสังเกต นะคะภายนอกของถั่วมันจะเป็นลักษณะยังไง ภายนอกของถั่วลักษณะยังไงลูก
กลม
กลมๆเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วเปลือกเป็นไง นิ่มขึ้นไหมลูก
นิ่มขึ้นค่ะ
นิ่มขึ้นแล้วมีอะไร อีก
มันมีอะไรงอกมา
เหมือนมีอะไรงอกออกมา ทีนี้นักเรียนลอง แยกดูข้างในสิลูก แบ่งครึ่งออกมา แบ่งครึ่งถั่วออกมาลูก
แบ่งครึ่งเรียบร้อย
สิ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมลูก
ขอบคุณมากค่ะ มีค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนแปลงยังไงคะ
มันมีก้านงอกออกมาค่ะ
มันมีก้านงอกออกมาใช่ไหมคะ
ก้านงอกยาวมาก
ไหนของน้องการ ก้านงอกยาวมากเลยใช่ไหมคะ ต่างจากเดิมเยอะเลยทีนี้ให้นักเรียนวาดรูปสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งภายนอกและภายใน นะคะ ลงมือทำเลย
แบ่งครึ่งก่อน